สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 19 เมษายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด 5 EP 5 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 5 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 5 นีสกับลอริยอง ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป นี้กับลอริยองศึกลีกเอิงฝรั่งเศสแข่งขันกันตอนตี 2เจ้าบ้านนี้ต่อลูก-10สำหรับเกมคู่นี้นีสกับลอริยองนีสใหญ่กว่าเหนือกว่าลงเล่นในบ้าน แต่อย่างไรก็ตามนะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูอาการในตารางลีก นีสอยู่ตรงไหนลอริยองอยู่ตรงไหนแรงจูงใจในการเล่นคืออะไร ก่อนมาเจอกันผลงาน5เกมหลังสุด ใครทำอะไรไว้ยังไงบ้างแพ้ชนะเสมอ การลงทุนล่ะมีกำไรหรือเปล่า และการเจอกันที่ผ่านมาออกมาแนวไหนทางใด บอลโอเคจะค่อยๆไล่เรียง ให้เพื่อนๆได้รับทราบข้อมูลทั้งหมด ไว้ช่วยประกอบการตัดสินใจรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม เหมือนเดิมครับคอนเซปต์คนกำเงินคือคนลงทุนคือคนตัดสินใจ แต่ใครถ้าชอบเหมือนบอลโอเค จะตามก็ตามเลยครับ ถ้าจะสวนก็แล้วแต่หรือว่าจะปล่อยผ่านก็ได้ นะนี่คือข้อมูลเริ่มต้น ตารางลีกครับในตารางลีกนี้คืออันดับที่ 5 ของตาราง มีอยู่ 44 คะแนน พวกเขาอาจอยากได้อันดับที่ 4 จากริว แต่มีคะแนนห่างอยู่ที่ 5 คะแนน ซึ่งถามว่าไล่ยากไหมไม่ยาก แต่ตัวเองต้องชนะให้ได้และริวให้ริวพลาด ก็มีโอกาสลุ้นแย่งอันดับที่ 4 จากริวได้ เพราะนั้นสิ่งที่นี้จะต้องทำคือต้องพยายามเก็บชัยชนะให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรก แต่สาระสำคัญไปกว่านั้นคือตัวนี้เองนั่นแหละ ที่ต้องรักษาอันดับที่ 5 เอาไว้ให้มั่น เพราะว่าพวกเขานั้นโดนทีมที่ไล่ตามมาจี้ก้น ลองมี 43 ห่างคะแนนเดียว ลียงมี 41 ห่าง 3 คะแนน หรือแม้กระทั่งแรง ห่างแค่ 4 คะแนน โอกาสที่โดนฉุดกระชากลากลงมาในอันดับที่เป็นรอง มีมากอยู่ไม่น้อย มีมากอยู่ไม่น้อย แต่เอาละนี้เองต้องพยายาม แต่ก็มีสิ่งหนึ่งนะที่นี้เนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบทีมที่อันดับล่างๆรองลงมานะ ก็คือจำนวนเกมที่แข่งขันน้อยกว่า นี้แข่งอยู่ 28 ลอง 29 ลียง 29 แรง 29 เพราะนั้นนี่อาจจะเป็นจุดได้เปรียบของนี้ที่ต้องพยายามรักษาเอาไว้ด้วยอีกทางหนึ่ง ส่วนลอริยอง เป็นทีมอันดับที่ 16 มีอยู่ 26 คะแนน แต้มเท่ากับรองบ๊วยดีกว่าแค่ประตูได้เสีย โอกาสตกชั้นแน่นอนมีเต็มร้อย โอกาสอยู่รอดมีไหมมีเต็มร้อย เพราะว่าทีมที่อยู่เหนือพวกเขา อย่างเลออาร์มีแค่28อย่างนองมีแค่31ไม่ได้ไกล หรือแม้กระทั่งมงโปเลียมี33ก็ยังได้ลุ้นอยู่ เพราะนั้นก็อยู่ที่ลอริยองเองว่าจะทำได้ดีขนาดไหน กับชั่วโมงที่เหลืออยู่กับจำนวนเกมที่เหลืออยู่ ในการดิ้นรนหนีการตกชั้น ซึ่งลอริยองเองก็ให้ความสำคัญในเกมนี้มาก เพราะเกมนี้ ก็เหมือนเป็นเกมนัดตกค้าง ที่ลอริยองแข่งขันน้อยกว่า เพื่อนในกลุ่มเดียวกัน เพื่อนในกลุ่มโซนท้ายเนี่ย จะเห็นว่า มองโปเลียนองเลออาร์เม็ดหรือไม่ทั้งแก่งมงพุทธแข่งไปแล้ว29เกมแต่ลอริยองแข่งแค่28เกม เพราะนั้นถ้าเกมนี้มีคะแนนจะถือว่าได้เปรียบเพื่อนๆอยู่เหมือนกัน เพราะว่าจำนวนเกมเท่ากันแต่ว่าแต้มขยับ เพราะนั้นบอกเลยว่าวันนี้ทั้งนี้ทั้งลอริยอง ต่างก็ต้องการ3คะแนนเต็มด้วยเหตุผลที่แตกต่างด้วยเป้าหมายที่แตกต่างแต่โคตรสำคัญ ผลงาน5เกมหลังสุดของนีส ชนะ1เสมอ1แพ้3พูดกันตามตรงนะ ผลงานแบบนี้กับทีมอันดับที่5ถือว่าแย่ เพราะว่าเป็นทีมกลุ่มนำอ่ะมันควรจะทำได้ดีกว่านี้ ชนะ1เสมอ1แพ้3นี่ บอกเลยว่าแค่เห็นผลงานก็รู้อยู่แล้วว่าการลงทุนมันเจ๊งกระบง กำไรเกมเดียวเจ้า1ขาดทุน3เจ๊งเห็นเห็น เกมในบ้านที่เคยเป็นจุดขายจุดแข็ง ก็เละเทะ มาดันมาดีเอาเกมเยือนด้วยซ้ำเพราะจะเห็นว่าใน5เกมหลังสุดเกมที่ชนะคือเกมเยือน เยือนรองชนะเยือนแรงเสมอ แต่เกมในบ้านดันแพ้นองดันแพ้มงโปเดีย เอาสิ ไปเก่งนอกบ้าน ส่วนลอริยอง ต้องบอกเลยว่าลอริยองนี้อยู่ท้ายตารางนะ แต่อาการคล้ายกันนี้เลย ผลงานเนี่ยชนะ1เสมอ1แพ้3แต่โดยส่วนตัวมองว่า ดีพอตัว ไม่ดีมากไม่แย่มากมีเอาเรียกว่าพอตัวดีกว่าไม่ใช่ดีพอตัว พอตัวพอตัว ทั้งที่ผลงานเหมือนนี้จะบอกว่านี้จะแย่แต่เรายอมพอตัวเพราะว่า ชื่อชั้นทีมไงมาตรฐานทีมไง ทีมโซนท้ายอ่ะ ชนะ1เสมอ1แพ้3ก็โอเคอยู่ เพราะ3เกมที่แพ้เนี่ยแพ้ใครแพ้ลียง แพ้แบทลียงทีมใหญ่แบททีมกลุ่มนำมงโปเลีย เป็นทีมโซนท้ายเหมือนกันที่หนีการตกชั้น แต่ที่เหมือนกันอย่างหนึ่งคือ ลอริยองก็ดีๆกับเกมนอกบ้าน บุกเอาชนะแลนบุกเสมอโมนาโกในเกมเยือน กลายว่าทั้งนี้ทั้งลอริยองช่วงหลังเก่งเกมเยือนด้วยกันทั้งคู่ เก่งเกมรับและโต้ด้วยกันทั้งคู่ อ้าว แบบนี้วันนี้นี้ลงเล่นในบ้านก็เข้าทางลอริยองสิครับ เพราะนี้ต้องเดินบุกเดินเกมลุกบุกเข้าใส่ ลอริยองก็ดักจังหวะสวนกลับ เพื่อหวังคะแนนในการตกชั้นหนีการตกชั้น การลงทุนของลอริยองกำไร2เกมขาดทุน3เกม หากลบกับนี่แล้วยืนแดนลบขาดทุนเหมือนกัน แต่ดูแล้วขาดทุนน้อยกว่าเจ้าบ้านนะว่ากันเถอะ นี่คือผลงานข้างต้นครับ เป็นไงเพื่อนๆ มองยังไง ชนะ1เสมอ1แพ้3เหมือนกันเลย ทั้งนี้ทั้งลอริยอง และก็เก่งนอกบ้านด้วยกันทั้งคู่ ยังไงดี การเจอกัน 5 ครั้งหลังสุด นี้ชนะ2ครั้ง ลอริยองชนะ1ครั้ง เสมอกันไป2ครั้ง ถ้ามองตามเนื้อผ้านี้ ลอริยองดีกว่า เพราะลอริยองยืนอยู่ในฐานะบนรอง กินราคาได้3เกมนี้กินราคาได้2เกม แต่ นี้ชนะแค่ 2-1 วันนี้นี้ต่อเท่าไหร่ครับ นี้ต่อลูกลบ10 2-1 ก็ไม่ได้ตังค์นะ หนักไปกว่านั้น เอามาฝากเพื่อนๆเลย มองไกลถึง10เกม การเจอกันระหว่างลอริยองกับนี้เจอลอริยอง ต้องบอกเลยครับว่าทุกเกมที่นี้เอาชนะลอริยองได้ ไม่มีเกมไหนเลยสักเกมที่ยิงขาดเกินราคา1ลูก เพราะนั้นด้วยราคาต่อเกมนี้1ลูก ถ้าเรามองตามนี้ ลอริยองมีแค่เชียร์ฟรีกับกินเต็มนะ มาถึงตรงนี้เพื่อนๆ อาจจะเริ่มจุดประกายอะไรบางอย่างหรือเปล่า เริ่มเอียงไหม อย่าเพิ่งเอียง ปล่อยหัวว่างๆไว้ก่อน ยังไม่ต้องเลือก ยังไม่ต้องเลือกก็ได้ เพราะว่าเราต้องไปส่องพูดูแฮนดิแคป พูกับแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย มองผ่านเกมนี้กับลอริยองยังไง ปรากฏว่าวันนี้มาแบบเซอร์ไพรส์ มาแบบเรียกว่าออกพงรกพงหญ้า แหวกแนวมาเลย เจ้าทั้ง5รายเลือกยืนอยู่กับลอริยองทีมเยือน บอลรอง นอกบ้านต่อในนอกบ้าน และเป็นทีมโซนท้าย เจ้าเลือกลอริยอง5รายปรับราคาลดลงทั้งหมด เจ้าเลือกเสมอ4-1ปรับราคาลดลง เจ้าไม่กลัวนี้เจ้าบ้านปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด5ราย ยังไงเพื่อนๆ เจ้ากล้าปรับขนาดนี้เลยอ่ะ ใจโคตรถึงเลย เราจะถึงตามเจ้าไหมเนี่ย มั่นใจอะไรขนาดนั้น มั่นใจว่าลอริยองจะบุกชนะเนี่ยนะ มั่นใจว่าเสมอนี่ยังพอเข้าใจได้ แล้วก็ไม่กลัวนี้เจ้าบ้านเลย โอ้โห มั่นใจในลอริยองเกมเยือนเหลือเกิน เอาละเจ้ามั่นใจอย่างนี้เราก็แจ้งแบบนี้เราก็บอกเพื่อนๆแบบนี้ เจ้าเชื่อลอริยองกับเหรียญเสมอนะในตัวพูอ่ะ และตัวแฮนดิแคป1ลูกอย่างที่บอกครับนี้ ต่อลูก-10แต่ตอนนี้ ในราคาลูก-10ปกติต้องจ่ายเรท 1.9 แต่จะเห็นว่าช่องเจ้าบ้านนี้มีเรทแตะ2ไปแล้ว ก็แสดงว่าจากลูก-10กลายเป็นลูก-5ในบางเจ้าแล้ว ราคา1ลูกเจ้าทั้ง5รายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบนต่อ และปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องบอลรองรอริยอง เจ้าเชื่อใจบอลรองรอริยองจะกินแฮนดิแคปนี้ได้มากกว่า เชื่อใจมากกว่าเจ้าบ้านที่จะกินแฮนดิแคปนี้ได้สำเร็จ เพราะนั้นพูอยู่กับรอริยอง แฮนดิแคปก็อยู่กับรอริยอง และราคา1ลูกอย่างที่บอก การเจอกัน10ครั้งนี้ ชนะรอริยองได้หลายครั้งก็จริงแต่ไม่เคยเกิน ราคา1ลูกเลย เพราะนั้นเกมคู่นี้ พูนี้แฮนดิแคปนี้ น่าสวนรองรอริยองเป็นอย่างยิ่ง อย่างที่บอกครับลุ้นแค่เชียร์ฟรีกินเต็ม เมื่อไปบวกรวมข้อมูลพื้นฐาน โดยเฉพาะสถิติการเจอกัน บอลโอเคก็มั่นใจมั่นใจ มั่นใจ ไม่มั่นใจจะกล้าลงทุนได้ยังไง ถูกไหม เลือกแล้วก็ต้องลง เลือกแล้วก็ต้องสู้ ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ผ่านกันสวนก็ได้ บอลโอเคเรื่องสวนรองรอริยอง เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่5ใน EP 5 ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ สวนรองรอริยอง มั่นใจเสมอได้บุกเอาชนะได้ แต่ถ้าจะแพ้ก็แพ้ไม่ขาด เชียร์ฟรีกับกินเต็ม ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 ถึง EP 4 รบกวนติดตามด้วยขอบพระคุณครับ